นะ คุณจะสังเกตได้นะครับว่าเวลาบีบลงไปแล้วเนี่ยน้ำมันมันจะลอยหน้าแล้วรวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆยี่ห้ออื่นนะครับ มันจะรวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วทำให้การดูดซึมเนี่ยมันไม่ดีเท่า นะ นี่คือน้ำมันปลายี่ห้ออื่นนะ แล้วท่านจะลองดมดูก็ได้นะฮะไม่ว่ากันท่านจะได้กลิ่นคาวปลา นะ เวลาที่คุณกินน้ำมันปลาเนี่ยคุณรู้ว่าคุณรักสุขภาพนะแต่เวลากินเสร็จสายๆไปนั่งคุยกับเพื่อนเนี่ย ถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนจะนึกว่าเป็นชาวประมง มาทั้งอวนเลย นะกลิ่นมันจะคาวออกมาจากคอเลยนะ นะ บางคนกินดมแล้วอยากจะอ้วกเลยนะ โอเคคราวนี้เราจะมาลองน้ำมันปลาของ Aviance Vitality นะ เราก็จะบีบลงไปเดี๋ยวจะให้คุณอุ๋มทดลองบีบดูด้วยนะ
ส่งไปดูเล่นๆกันก่อนก็ได้
เราใช้ Omeg 3 Plus นะครับ
เห็นป่ะลูก
แล้วก็จะทำการเจาะแคปซูลเลย แล้วก็บีบลงไปนะครับคุณใช้วิธีนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะสาธิตผลิตภัณฑ์เพื่อให้ ผู้บริโภคที่คุณดูแลอยู่เนี่ยเกิดความประทับใจนะครับ
กินแรงนะ ไปถึงนู่นแล้วกินยังอยู่นี้เลย
คนเปรียบเทียบเลย นะครับคนเปรียบเทียบปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าผลิตภัณฑ์ยี่ห้อของเราเนี่ย Omeg 3 Plus เนี่ย
ผสมกับน้ำ
อนุภาคของน้ำมันเนี่ยจะเล็กละเอียดนะครับแล้วก็เข้ากันได้กับน้ำมากกว่ายี่ห้ออื่น
อ๋อ อืม
นะแล้วถ้าคุณลองดมกลิ่นเนี่ยกลิ่นจะเป็นกลิ่นส้มที่หอมมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณที่แบบ เกลียดการกินน้ำมันปลาเพราะเลอแล้วเหม็นนะ คุณกินน้ำมันปลา Omeg 3 Plus เลยเลอแล้วรันจวนใจมากๆนะกลิ่นจะเป็นกลิ่นส้มออกมาเลย นะถ้าท่านอยู่ด้านหลังมองที่ตรงนี้ก็ได้นะท่านจะสังเกตเลยนะครับว่านี่คืออนุภาคของน้ำมันยี่ห้ออื่นๆนะเวลาคนแล้วละลายแล้วมันจะเป็น เม็ดใหญ่ๆการดูดซึมมันจะไม่ดีเท่าแต่ถ้าเป็นของ
เป็นเม็ดใหญ่
Aviance Vitality Omega 3 Plus เนี่ยเขาแทบจะละลายเข้าไปในน้ำเลยนะอนุภาคยิ่งเล็กการดูดซึมก็ยิ่งดีกว่า นะ ไม่ต้องไปนั่งเปรียบเทียบเนาะบางคนบอกอุ้ยขอดูซิ EPA เยอะกี่มิลลิกรัมอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะไปแต่ถ้ามันไม่ดูดซึมง่ายมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีกินเข้าไปยังไงพรุ่งนี้เช้าก็ลอยเท้งเต้งออกมา
ๆอืม
นะครับ ท่านดมได้นะครับลองดมดูได้นะครับ ถ้าลองดมเปรียบเทียบกันได้นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นจะเหม็นคาวปลาเลยนะ แต่ถ้าเป็นของ Aviance เนี่ยกลิ่นจะสดชื่นมากๆนะ สรุปนะครับว่า Omeg 3 Plus นะประสานน้ำมันที่ดีต่อหัวใจและสมองน้ำมันทั้งหมดกี่ชนิดครับ
5 ชนิด
5 ชนิดนะครับอนุภาคเล็กกว่ายี่ห้ออื่นกี่เท่าครับ
3 เท่า
3 เท่านะครับไม่มีกลิ่นคาวปลานะครับแล้วก็เม็ดเดียวบำรุงครบทั้งเส้นเลือดสมองและหัวใจนะครับลดไขมันในเส้นเลือดลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดี หัวใจแข็งแรงลดความดันโรคหัวใจหลอดเลือดตีบนะครับสมองโปร่งใสเพิ่มความจำการสมองเสื่อมอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับเด็กๆคนไหนที่แบบว่าต้องเด็กวัยรุ่นแบบอายุเยอะหน่อยนะ18 19ไปแล้วเนี่ยรับประทานน้ำมันปลาได้ก็แนะนำให้รับประทานนะครับเพื่อช่วยในเรื่องการอ่านหนังสือด้วยนะ ใครชอบกินของทอดของมัน อาหารไขมันสูงคุณกินน้ำมันปลานะใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายนะใครที่มีประวัติไขมันในเลือดสูงนะครับรับประทานน้ำมันปลาเถอะครับนะนักศึกษาวัยทำงานที่สมองเหนื่อยล้าผมเชื่อว่าทุกวันทุกคนทุกท่านวันนี้ออกไปท่านต้องไปกินแล้วล่ะเพราะว่าท่านโดนอัดข้อมูลเยอะมากเลยนะสมองล้าละนะ วิธีกินกินยังไงแนะนำสำหรับสูตรรักษาสมดุลคือวันละ1เม็ดหลังอาหารเช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านต้องการฟื้นฟูการทำงานนะท่านทานได้2เม็ดคือเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดหรือท่านจะจัดหนักไปเลยเช้ากลางวันเย็นนะเพราะ Omeg 3 Plus ทานได้สูงสุดถึง3เม็ดต่อวันนะครับ ไม่แนะนำสำหรับคนที่แพ้อาหารทะเล โอเคไหมมีหลายท่านเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าน้ำมันปลาเนี่ยสกัดออกมาจะไม่มีพวกโปรตีนปนเปื้อนเพราะฉะนั้นคนที่แพ้อาหารทะเลกินได้ โอเคไหมคุณจะเจอว่าหลายๆยี่ห้อจะบอกว่าแพ้อาหารทะเลกินน้ำมันปลาได้ถามว่าของเรากินได้ไหมจริงๆแล้วถ้าว่าตามทฤษฎีกินได้ แต่ไม่อยากให้เสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปอ่านเจอข้อมูลอะไรมาอย่างเงี้ยผมอยากจะให้ยึดกับตรงนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยแพ้อาหารทะเลไม่แนะนำนะครับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วนะฟังดีๆนะบางคนบอกว่าอุ๊ย ดีเลยวันนี้มาฟังด็อกเตอร์เดี๋ยวจะไม่ได้ไปแนะนำคนที่บ้านเป็นความดันสูงหมอให้กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้วหมอให้กินยาลดความดันอยู่แล้วเดี๋ยวเอาน้ำมันปลาไปช่วยจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แนะนำนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนไข้ที่กินยาแบบเรื้อรังมาแล้วเนี่ยให้เขาถามหมอเขานิดนึงว่าเขากินน้ำมันปลาได้ไหม หมอเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เชยแล้วอ่ะนะหมอเขาก็จะแนะนำว่าคุณอยากกินคุณก็กินได้ แต่ให้หมอรับรู้นิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าการกินน้ำมันปลาเมื่อกี้ผมบอกแล้วมันทำให้เลือดมันไหลปลื้ด ถูกป่ะบางคนเนี่ยกินยาลดความดันอยู่กินยาละลายริ่มเลือดอยู่เลือดเขาจะไหลดีอยู่แล้ว เราไปแนะนำ Omeg 3 Plus บางคนแนะนำ3 เม็ดต่อวันเงี้ย เลือดยิ่งแบบวืดเลยนะเขาอาจจะแบบความดันต่ำแล้วรู้สึกหน้ามืดได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเขาเริ่มต้น1เม็ดหรือว่าปรึกษาหมอก่อนดีที่สุดนะครับคนที่จะไปเข้าห้องผ่าตัดคนที่จะไปทำฟันแนะนำให้หยุดก่อนประมาณสัก3 วัน 5 วัน เพราะว่าเลือดคุณจะหยุดไหล ได้ง่ายขึ้นนะคือเลือดมันจะไหลง่ายขึ้นเวลาที่ทำแผลทำฟันอะไรเงี้ยมันจะแข็งตัวช้านะอาจจะเสี่ยงนิดนึงนะ บรรจุ 90 เม็ดครับ 1 เม็ดตก 15 บาทนะเปรียบเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดนะครับบางยี่ห้อของเรา EPA DHA เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด นะครับ แต่อย่างที่บอกครับผมบอกแล้วว่าไม่ต้องไปนั่งเทียบอะไรให้เสียเวลาเลยคุณเอาทุกยี่ห้อในท้องตลาดมาดูของเราอนุภาคเล็กสุด นะดูดซึมดีสุดนะครับ1 เม็ด15 บาทต่อวันบางยี่ห้อต้องกินถึง3 เม็ด แล้วคุณจะต้องไปรวมกับกระเทียมนี้คุณต้องไปรวมกับวิตามินอ e อีกนะของเราจัดให้หมดแล้ว5 ชนิดใน1 เม็ดคุ้มไหมฮะ คุ้มที่สุดแล้วนะ หัวใจโทรม สมองตัน ไขมันอุดตันความดันสูงหัวใจวายสมองเสื่อมหลงลืม นะ ป้องกันได้ถ้าเส้นเลือดของคุณสะอาดขึ้นหัวใจคุณก็จะแข็งแรงขึ้น สมองคุณก็จะปลอดโปร่งขึ้นนะสมองสมบูรณ์ความคิดปลอดโปร่ง ดูแลให้ครบทั้งเส้นเลือดหัวใจและสมองโอเคไหมครับ ระบบสุดท้ายระบบกระดูก